สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ท่านใหม่ๆนะครับที่ เพิ่งเข้ามาดู ในช่องของเรานะครับ ที เจ ส่องโลกเรานะครับ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูก็ สละเวลานะครับดูครั้งแรกก็ ดูการนำเสนอของทางช่องเราว่า จะเป็นยังไงนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะว่าของเราจะมี หลายๆตัวนะครับอาจจะมาผสมผสานให้ เอฟ ซี ไว้ได้เปรียบเทียบ และเป็นแนวทางนะครับ ได้เป็นแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นสูตร หลักร้อยตลอดกาลหรือเลขเด่นกำลังวันนะครับเผื่อบางครั้ง ในแต่ละคลิปนะฮะมัน จะต้องเอามาเปรียบเทียบเพื่อให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางเพิ่มเติมก็จะเอามานะครับแต่สำหรับ เลข เด่นกำลังวันและหลักร้อยตลอดกาลสำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆก็ อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะฮะจะโหลดไว้เก็บไว้เปรียบเทียบเผื่อเป็นแนวทางนะครับประวัติเป็นมายังไงก็ ไปโหลดได้ใน ที่ลงไว้นะฮะทางช่องลงไว้ให้โหลดย้อนหลังเลยนะครับไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับ โหลดก็จะได้ ครบตามจำนวนเลยนะครับ ว่า สูตรหลักร้อยตลอดกาล เปรียบเทียบ ยังไงนะฮะ ในการจะเอามา เป็นสูตรถ้าเขายังเดินอยู่นะฮะตัดสินใจเปรียบเทียบในแต่ละงวดนะครับและก็เลขเด่นกำลังวันด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมาแก้ไขนะครับสำหรับคลิป นี้นะฮะสูตรนี้นะครับเป็นงวดที่ยี่สิบสามนะครับ เอฟ ซี นะเป็นงวดที่ยี่สิบสาม ที่ลงไป ก่อนหน้านะครับ ก่อนหน้านู้นนะครับประมาณ หลายวันแล้วเหมือนกันนะหลายวันตั้งแต่เริ่มจากที่ลงอัดคลิปวันนี้วิดีโอนี้นะฮะก็จะเป็นอาทิตย์แล้วเหมือนกันนะครับ ก็ขออภัยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ ท้วงติงไถ่ถามกันมานะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับถ้าสูตรนี้จะเป็นบนทั้งหมดนะครับบนทั้งหมดรายละเอียดก็คือ ตามสูตรนะครับมีทำมาให้แล้วนะครับแต่งวดนี้ก็เอามารวบรัดให้ เอฟ ซี ได้เปรียบเทียบเลยนะครับ นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ นะครับถ้าคลิปนี้ผิดพลาดยังไง เอฟ ซี ก็ คอมเมนต์เข้ามาอีกทีนะฮะแต่ละคลิปก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มานะครับ สูตรนี้ ศูนย์ไม่มาร้อยบนนะครับศูนย์ไม่มาร้อยบน ศูนย์ไม่มาร้อยบนนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ และหลักหน่วยนะครับ จากสูตรนี้นะครับอ่า เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับก็ไปดู อ่าสูตรนี้ย้อนหลังได้ในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้จะได้สอง ตำแหน่งเลยนะครับได้สองตำแหน่งเลย ไม่มา ร้อยบนนะครับคือศูนย์เป็นงวดที่ยี่สิบสามแล้วนะครับของงวดวันที่สิบหกเดือนเจ็ดนะครับ ถ้าเขายังเดินต่อนะครับงวดที่ยี่สิบสาม ศูนย์ไม่มา ร้อยบนนะครับไม่มาร้อยบน จากศูนย์ตัวนี้ที่สูตรคำนวณได้ก็จะมาหน่วยล่างด้วยนะครับไม่มาหน่วยล่างด้วยนะครับ ไม่มาหน่วยล่างด้วยอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ อีกหนึ่งตำแหน่ง จากหน่วยนะครับก็บวกเพิ่มไปอีกสี่ก็คือ ศูนย์และสี่ไม่มาหน่วยล่างถ้าสูตรย้ำนะครับถ้าเขายังเดินต่องวดที่ยี่สิบสามนะครับ คือ ตรงนี้ เป็นหน่วยบนนะครับที่อาจจะบอก เอฟ ซี ผิดพลาดไปก็คือไปลงเป็นหน่วยล่างนะครับตรงนี้เป็นหน่วยบนนะสูตรนี้เป็นหน่วยบนทั้งหมดอ่าเป็นของสูตรบนทั้งหมดนะครับไม่มาหลักร้อยและก็ไม่มา หลักหน่วยบน ย้ำงวดที่ยี่สิบสามถ้าเขายังเดินต่อนะครับก็ขอแก้ไขนะครับขอบคุณมากสำหรับ เอฟ ซี ที่ ช่วย สอดส่องดูแลในการ บรรยายของแอดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้แอดก็ยังอัดคลิป ช่วงดึกๆเหมือนเดิมนะฮะตีสองนะฮะตีหนึ่งตีสองตีสามอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าได้เวลาและก็เงียบนะฮะต้องขออภัยด้วยนะเพราะช่วงกลางวันไม่ว่างจริงๆนะครับวันนี้จะมานำเสนอสูตร จับ ชุดนะครับ สามตัวบนนะครับ เอฟ ซี นะถ้าเขายังเดินต่อนะครับ เอฟ ซี นะย้ำนะครับถ้าเขายังเดินต่อนะครับเป็นสูตรตรงเลยนะครับอของงวด สิบหกนะครับ เจ็ด หกแปดที่จะถึงนี้นะครับ เป็นวันพุธนะครับวันพุธ นะตัวนี้ก็เอาไว้เปรียบเทียบ เลขเด่นกำลังวันด้วยนะ เอฟ ซี นะ เป็นวันพุธนะครับ เป็นวันพุธนะครับ สาม ตัวนะครับ ตรงๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะสามตัวตรงๆนะครับ สูตรนี้นะครับ ถ้าเขายังเดินต่อนะครับ เอฟ ซี นะถ้าเขายังเดินต่อ เป็นสามตัวตรงๆนะครับ สามตัวตรงๆ มาดูกันนะครับ เอฟ ซี นะสามตัวตรงๆถ้าเขายังเดินต่อ มีตัวอะไรมั่งนะครับเราก็จะมี หลักร้อยก่อนนะครับ ร้อยนะครับร้อยมีตัวไหนนะครับ ร้อยมี ร้อย สิบ หน่วย ร้อยสิบหน่วยนะครับอ่าแยก เป็นสัดส่วนเพื่อจะได้ง่ายนะครับ เอฟ ซี นะ อ่าถ้าเขายังเดินต่อ วันนี้จะจับชุด ไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะจับชุด อ่าแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะได้ตัวไหนมั่งนะครับร้อย นะครับงวดวันที่สิบหกเดือนเจ็ด มี สี่ ห้า หกนะครับ หลักสิบมี หก แปด ศูนย์ หลักหน่วยมี สาม สี่ ห้านะครับ เราจะมาจับชุดกันนะครับ จะได้ ยี่สิบเจ็ดชุดนะครับอ่ายี่สิบเจ็ดชุด ตรงนี้ ถ้าสูตรเขายังเดินต่อนะครับจะอยู่ หนึ่งชุดที่จะออก วันที่สิบหกเดือนเจ็ดปีหกแปดนะครับวันพุธ อยู่ในนี้นะครับถ้าสูตรเขาเดินต่อนะครับทุกสูตรนะครับ เอฟ ซี นะคำนวณจากสูตรถ้าเขาสูตรเขายังเดินต่อนะครับ อ่า ชุดแรก เรียงจากน้อยไปหามากเลยนะครับเอาหลักร้อยเลยนะครับ ก็จะมี สี่นะครับ สี่ ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า สี่ หก สาม สี่ หก สี่ สี่ แปด อ่า สี่ หก ห้า นะครับ เอฟ ซี นะขออภัยครับนะครับ สี่ หก ห้า นะครับ สี่ หก ห้า สี่ หก ห้า เดี๋ยวขอลบแป๊บหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะ สี่ หก ห้า ขอแก้ไขตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ตกหล่นไป นิดนึง นะครับแก้ไขตัวนี้นิดนึงนะครับ สี่หกห้านะครับ เอฟ ซี นะ สี่หก ห้านะครับ สี่หกห้า สี่แปดสาม สี่แปดสี่ สี่แปดห้านะครับ ตัวเลขก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า จะเด่นจะตัดยังไงนะฮะเดี๋ยวเราก็มาดูกันก่อนตอนนี้จะลงให้ เอฟ ซี ก่อนนะครับในยี่สิบเจ็ดชุดนะครับ ชุดที่สอง ก็จะเป็น ห้าศูนย์สามนะครับ ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์ ห้า ห้าหก สาม ห้าหกสี่ ห้าหกห้านะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่มีสูตร หลักร้อยตลอดกาลนะครับเราก็มาหาคู่เงินเปรียบเทียบได้เลยนะครับเพราะว่าสูตรหลักร้อยตลอดกาล ของเรายังเดินดีอยู่นะครับ ถ้า ที่คู่เงิน แต่ละชุดก็คู่เงินจะมีอยู่นะฮะมีคู่เงินเดี๋ยวจะขีดเป็นห้องๆนะเพื่อได้จะได้ดูง่ายๆขึ้นนะครับ มี ห้าแปดสาม ห้าแปดสี่ ห้าแปดห้านะครับ ก็จากหลักร้อยตอนนี้เราเริ่มที่หลักร้อยสี่ก่อนนะครับแล้วก็มาเป็นหลักร้อยห้านะครับ สิบหน่วยนะครับ ตอนนี้ก็มีสิบแปดชุดนะครับสิบแปดชุด เดี๋ยวจะ ตัดเป็นคู่ ห้องให้ เอฟ ซี ได้ เปรียบเทียบคู่เงินสำหรับ เอฟ ซี ที่มี สูตรหลักร้อยตลอดกาลอยู่แล้วนะครับอ่าตรงนี้ ก็จะเป็นคู่เงินหัวแปดนะครับ หัวแปด หัวแปดนะครับคู่เงินหัวแปด คู่เงินหัวแปด อีกห้องหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะมีคู่เงินอยู่ อ่าแค่สามนะครับถ้าเป็น หัวก็คือสามหัวนะครับก็มีหัวศูนย์หัวหกและหัวแปดนะครับอ่า ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งก็แยกให้ไปเลยนะครับ เอฟ ซี จะได้ดูง่ายๆนะครับก็คือ คู่เงินหัวศูนย์คู่เงินหัวหกคู่เงินหัวแปดนะครับ อ่าก็ถ้า เอฟ ซี มีคู่เงินอยู่แล้วก็ ลองเอามาเปรียบเทียบดูนะครับและเลขชอบตัวไหนนะครับเพราะว่า เอฟ ซี แต่ละท่านนะครับก็จะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับโชคลาภโชคดีก็เป็นของแต่ละ เอฟ ซี แต่ละท่านนะครับ การชอบเลขก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองเอาไป เปรียบเทียบกับชุด เลขเด่นนำชัยบนล่างเลขกำลังวันก็ได้เป็นวันพุธนะครับหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนจะไปเปรียบเทียบถ้าเป็นเลขที่เราชอบเลขที่เราฝัน เลขที่เราไปได้เลขเด่นเลขดังนะจากอาจารย์หลายๆสำนักนะครับก็ชอบตรงไหนก็ลองเปรียบเทียบดูนะฮะถ้ามีสูตรอยู่แล้วก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละ บุคคลนะครับแต่ เอฟ ซี แต่ละท่านนะครับต่อไป หัวหกนะครับหัวหก ตอนนี้เราหลักร้อยเป็นหลักนะครับหลักร้อยเป็นหลักสี่ไปแล้วห้าไปแล้วนะครับ หลักร้อยแต่ละตัวก็มาจับชุดสิบหน่วยนะครับตอนนี้หกนะครับ หกก็มี หกศูนย์สามนะครับหกศูนย์สาม หกศูนย์สี่ หก ศูนย์ห้า ต่อไปหก หก หกหกสามนะครับ หกหกสามหกหกสี่ หกหกสี่นะครับ หกหกห้า หก หกห้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เลขหามนะครับเลขหาม เลขหามเลยนะครับ แล้วก็หก หก ก็จะเป็นหก หกแปดนะครับหกแปดสามนะครับ หกแปดสาม หกแปดสี่นะครับ หกแปดสี่ หก แปดห้านะครับ ก็จะอยู่ในหัวหัวแปดนะครับถ้าอยู่ในชุด คู่เงินนะครับที่จะไปเปรียบเทียบกับ หลักร้อยตลอดกาลนะครับหกแปดห้านะครับ หกแปดห้า อ่า ทั้งหมดก็จะ ยี่สิบเจ็ด ชุดนะครับเป็นชุดตรงนะครับ เอฟ ซี นะเป็นชุดตรงนะครับถ้าสูตรเขายังเดินอยู่นะครับ ตรงๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ชอบตัวไหน ก็ เอาไป เป็นชุด นะฮะกันไว้ก็ได้นะครับอ่า ก็ชุดไม่มีเลขหามก็จะได้เป็นหกชุดก็แล้วแต่เทคนิคนะถ้า เอฟ ซี ชอบเลขตัวไหนเลขนั้นๆนะครับวันนี้ จะเอา สูตร สามตัวตรงนะครับที่จับได้ยี่สิบเจ็ดชุดนี้ จะ เอาลงและก็เอาให้ เอฟ ซี ลองเทียบนะครับเลข เด่นอาจารย์ดังหลายๆสำนักดูนะครับหลายๆอาจารย์ที่เขาเดิน ยังเดินอยู่นะครับที่งวดหลายๆงวดที่ผ่านมานะครับก็ เอามารวมนะฮะให้ เอฟ ซี ได้ดูเปรียบเทียบเลยนะครับก็ขอบคุณสำหรับภาพของเลขเด่นของแต่ละอาจารย์นะครับอ่า หลายๆช่องที่ลงก็ขอขอบคุณเจ้าของภาพด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงไว้ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับหลายๆอาจารย์ลองเปรียบเทียบดูนะครับแต่ละอาจารย์ก็เลข ยังมีเดินมีเข้าอยู่นะฮะหลายๆงวดที่ผ่านมาก็ยังเข้าอยู่นะครับ ยังเข้าอยู่ ตรงนี้นะครับ สูตรนี้ถ้าเขายังเดินอยู่ก็มียี่สิบเจ็ดชุดเป็นตรงนะครับถ้า เอฟ ซี ชอบตัวไหนนะครับก็เปรียบเทียบ อย่าง เอฟ ซี ที่ เข้ามาดูใหม่ ว่า นะฮะหลักร้อยตลอดกาลสูตรนี้เราจะเปรียบเทียบยังไงวันนี้จะเอามาเปรียบเทียบเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูยังไม่มีสูตรนี้ก็ไปโหลดย้อนหลังได้นะครับ ได้ทุกหัวนะครับวันนี้หัวศูนย์ของเรามี หัวศูนย์ของเรามี ศูนย์สามนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สาม เป็นชุด คู่เงินศูนย์สามมีไหมฮะ สี่ศูนย์สาม นะในนี้มีนะครับ เอฟ ซี นะในนี้มี งวดนี้นะครับจะเป็นงวดที่สิบสี่ของปีนะครับ ในชุดหลักร้อยตลอดกาลของเราจะเดินต่อหรือไม่มาดูนะครับ อ่าคู่เงินศูนย์สามมีนะครับศูนย์ สามมีหลักร้อยก็คือสี่ศูนย์สามในนี้มีนะครับ ศูนย์สี่มีไหมครับ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่ ไม่มีในนี้นะครับอ่าถ้าสูตรนี้ยังเดินต่อถ้าคู่เงินศูนย์สามมาเราก็ จะตัดไปได้หนึ่งชุดก็คือนะฮะไม่มีสี่ศูนย์สี่นะครับ สี่ศูนย์ห้านะครับหัว คู่เงินศูนย์ห้ามีไหมครับ ในนี้มีนะครับ เอฟ ซี ในนี้มีนะครับในนี้มีนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆสูตรนี้จะเป็นสูตรสำเร็จแล้วนะครับไปโหลดแคปถ้าสนใจย้อนหลังได้จะได้เข้าใจนะครับเพิ่มเติมนะครับอ่า ทีนี้ ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้า อ่าเอาเอาเป็นอย่างนี้ไม่งงนะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับลืมไปนะ เอฟ ซี นะเอาใหม่นะครับ คู่เงินศูนย์สามมีไหมฮะสี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สามมีนะครับ ห้าศูนย์สามไม่มีนะครับ เอฟ ซี นะไม่มีนะครับอย่างนี้นะดูที่หัวปากกานะครับอ่าในนี้ศูนย์สามไม่มีหลักร้อยไม่มีนะครับห้าศูนย์สาม หกศูนย์สามมีหรือไม่มีนะครับ คู่เงินศูนย์สามมีหกศูนย์สามและก็สี่ศูนย์สามอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ยัง ไม่เข้าใจนะครับหลายๆท่านนะครับก็คือถ้าเลขที่เราชอบศูนย์สามนะครับในนี้ก็คือตัวที่ไม่มีเลยนะครับก็คือ ห้าศูนย์สามไม่มีในสูตรหลักร้อยตลอดกาลของเราถ้าเขายังเดินอยู่นะครับอ่าศูนย์สี่ นะครับในศูนย์สี่ ศูนย์สี่มีไหมฮะสี่ศูนย์สี่ไม่มีนะครับไม่มีห้าศูนย์สี่ไม่มีนะครับ เอฟ ซี หกศูนย์สี่มีไหมมีแค่หกศูนย์สี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะศูนย์สี่มีแค่หกศูนย์สี่นะครับห้าศูนย์สี่ไม่มีสี่ศูนย์สี่ไม่มีถ้าสูตรหลักร้อยเขายังเดินอยู่และก็คู่เงินศูนย์สี่มาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ศูนย์ห้า เอฟ ซี ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้า อ่าจะได้ไม่ตาลายนะครับ เอฟ ซี นะศูนย์ห้ามีไหมครับ ห้าศูนย์ห้ามี สี่ศูนย์ห้ามีนะครับ เอฟ ซี หกศูนย์ห้ามีมีทั้งสามเลยนะครับสำหรับคู่เงินศูนย์ห้าอย่างนี้เป็นต้นถ้าเขาเดินนะครับ เอฟ ซี นะ อ่าต่อไป คู่เงินหกนะครับคู่เงินหก หก คู่เงินหกนะครับเห็นไหมครับ เอฟ ซี หกนะครับ หก มีหกอะไรหกสามคู่เงินหกสามนะครับหกสามมีไหมครับสี่หกสามมีนะครับ เอฟ ซี นะสี่หกสามตรงนี้นะครับ สี่หกสามที่หัวปากกานะครับ เอฟ ซี นะ อ่า ห้าหกสามมีไหมครับห้าหกสามมีนะครับ ห้าหกสามมีนะครับ ห้าหกสามมีนะครับนี่นะที่หัวปากกานะครับห้าหกสาม หกหกสามมีไหมนะครับ หกหกสามอ่าตรงนี้เรียงสลับไปนิดนึงแต่มีนะครับ เอฟ ซี นะหกหกสามนะครับ หกหกสามนะครับในนี้มี นะครับจะเข้าชุดกันเลยนะครับหกหกสาม นะครับหกหกสามที่หัวปากกานะครับ หกหกสาม นะครับหกหกสามนะครับ หกสี่มีไหมครับ เอฟ ซี หกสี่ หกสี่ อ่าคู่เงินหกสี่ อ่า คู่เงินหกสี่มีไหมครับ หกสี่มีสี่หกสี่ครับมีนะครับ เอฟ ซี นะที่หัวปากกานะครับ ห้า หกสี่ ห้าหกสี่มีไหมครับ มีนะครับ เอฟ ซี ห้าหกสี่ หกหกสี่มีนะครับอ่า คู่เงินหกห้านะครับหกห้ามีสี่ หกห้า ห้าหกห้ามีไหมฮะห้าหกห้ามีนะครับ หกหกห้ามีนะครับนี่เปรียบเทียบให้ดูนะครับ เอฟ ซี นะอ่าถ้าคู่เงินแต่ละคู่ชุดไหนคู่เงินไหนมานะครับในสูตรหลักร้อยตลอดกาลชุดไหนมีไม่มีนะครับ อ่า หกห้า หัวหกก็ผ่านไปแล้วนะครับ เอฟ ซี นะนี่เปรียบเทียบ เอฟ ซี ดูนะเพื่อ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะสนใจก็การเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วก็ไปโหลดเอาได้นะครับไปแคปเอาได้นะครับ คู่เงินแปดนะครับ มีแปดอะไร มีแปดสามนะครับ อ่าแปดสาม แปดสามนะครับคู่เงินแปดสาม แปดสาม สี่แปดสามมีนะครับ เอฟ ซี นะในสำหรับคู่เงินตลอดกาลของเรานะครับห้าแปดสามมีนะครับ หกแปดสามมีนะฮะแปดคู่เงินแปดสามนี่มีอยู่ในนี้ทั้งสามชุดเลยนะครับ อ่า เอฟ ซี จะไปเปรียบเทียบตัวไหนชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาไว้ก่อนนะครับยังไม่ตัดไม่เน้นให้นะเดี๋ยวเราค่อยมาเน้นกันทีหลังนะครับ เอฟ ซี นะ แปดสี่ครับคู่เงินแปดสี่นะครับ คู่เงินแปดสี่ สี่แปดสี่มีไหมนะครับ สี่แปดสี่ไม่มีในนี้ไม่มีนะครับคู่เงินแปดสี่มีแค่ ห้าแปดสี่ หกแปดสี่มีไหมมีนะครับอ่าในคู่เงินตลอดกาลของเรามีนะครับ คู่เงินแปดสี่ คู่เงินแปดห้านะครับเปรียบเทียบคู่เงินแปดห้า สี่ แปดห้ามีนะครับ เอฟ ซี นะนี่นะ สี่แปดห้า คู่เงินเรามีนะครับห้าแปดห้า ห้าแปดห้ามีนะครับเพราะว่า ตอนที่เขียนแอดก็ตกหล่นไปก็เลยมาเขียนทีแรกจะเรียนอ่าเรียงตั้งแต่ต่ำไปหาสูงนะครับอ่าหกแปดห้ามีไหมมีนะครับคู่เงินแปดห้าก็มีทั้งทั้งสามชุดเลยนะครับถ้าสูตรหลักร้อยตลอดกาลเรายังเดินต่อนะฮะเดินดีเดินต่อนะครับ ก็ในนี้นะครับ อย่าลืมนะครับสามตัวชุดนี้ตรงๆนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาหาตัวเด่นตัวดังตัดกันนะครับเทียบกันนะครับมีสูตรลดต้นทุนก็เอามาลดตัดกันเพราะยังเหลืออีกหลายวันนะครับ เอฟ ซี ชอบ ชุดไหนก็ ลองดูนะครับเป็นสามตัวตรงนะครับถ้า เอฟ ซี จะกันไว้ก็จัดเป็นชุดได้นะครับ ก็คลิปนี้ จะเอาไว้เปรียบเทียบ เลขเด่นอาจารย์ดังนะฮะ เอฟ ซี ก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่นะฮะถ้า จะได้ไม่ผิดพลาดการนำเสนอนะฮะตกหล่นของทางช่อง ของเราก็กดติดตาม นะฮะไว้ได้นะครับ เผื่อเราจะมีสูตรไหนที่โดนใจ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆก็กดติดตามไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมานานๆนะฮะแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆที่กำลังจะติดตามช่องของเรานะครับ โชคลาภโชคดีมันๆทุกท่านนะฮะเป็นของ เอฟ ซี แต่ละท่านนะครับก็เป็นไปตามสูตรนะครับ เอฟ ซี นะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ